มาค่ะ เช้าวันนี้นำพามาดูอะไร สังเกตนะคะนำเดินแล้วก็พุ่งๆเล็กไปเรื่อยๆ เจ้าหอยทากน้อยค่ะ อันนี้นะคะเขาอยู่ในสนามที่นำวิ่งตอนเช้า ลักษณะของเขาจะเป็นทรงกลมนะคะ แล้วนี่ค่ะกว่าจะถึงค่อนข้างจะไกลทีเดียวนะคะนำเห็นตั้งแต่นำวิ่งโรลเลอร์แล้วค่ะ เขาข้ามเป็นข้ามถนนข้ามสนามมาเลยนะคะ ก็ต้องช่วยกันนิดนึงค่ะ เขาจะเป็นพันธุ์เล็กๆ พอนำจับเขาก็หดตัวเลยนะคะ เดี๋ยวนำ ก็จะเอาเขาไปปล่อยตรงสนามใกล้ๆตรงนี้ค่ะ ถ้าเขาเดินเองก็อาจจะนานและไกล แล้วก็ตรงนี้พื้นตรงนี้ก็แห้งแล้วด้วยนะคะ เอาเข้าไปในสนามเราเดินน่าจะเร็วกว่า ก็ค่อยๆเดินสนามก็ยังค่อนข้างจะชื้นอยู่นะคะ เพราะเขาน่าจะมาจากดิน นำก็ไปวางเขาตรงชื้นๆไว้หน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็ให้เขาเดินหาทางกลับบ้าน หาทางกินอาหาร แล้วก็เที่ยวต่อไป อันนี้นะคะ เดี๋ยวนำจะแพนให้ดูในสนามเต็มๆใหญ่ๆเลยว่าสิ่งที่เขาต้องเดินหาและเดินเล่นนะคืออะไร อันนี้ไม่ได้ในตัวบ้านนำนะคะ เป็นสนามข้างนอกที่อยู่ติดบ้านนำนะคะ เป็นสนามคนมาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าๆค่ะ แล้วพี่เขาเพิ่งมาตัดหญ้าสดชื่นมากๆเลยนะคะ หญ้าเนี่ยเพิ่งจะเป็นรูปแบบของการสั้นนะคะ การสั้นมันก็เลยยังเป็นแห้งๆ